คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการราดเชื้อเห็ดผึ้งขมิ้นลงในโคนกอไผ่ตรงลืมแล้งของเรานะครับ สวัสดีครับ สวน กัลยกรครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆเอาเชื้อเห็ดผึ้งขมิ้นนะครับ ที่เราเอาดอกเห็ดผึ้งขมิ้นที่แก่ๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็ไปทำเชื้อไว้ได้ประมาณจะหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่เราจะต้องเอามาราดรดที่กอไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ ซึ่งผมก็เคยบอกเพื่อนไปแล้วครับว่าเรายังทำเชื้อไม่ครบนะ เรายังเหลืออยู่หกกอนะครับเพื่อนๆโอเคครับ เดี๋ยวเราไปราดกันเลยครับผม โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดกอไผ่ของเราด้วยการตัดหญ้าแล้วก็ตัดแต่งกิ่งกอไผ่ด้วยนะครับ ในทุกขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานที่สุดแล้วก็ใช้แรงงานมากที่สุดนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องช่วยกันนะครับ ทั้งแม่บ้านแล้วก็พ่อบ้านเลยนะครับ และแล้วความพยายามของเราก็สำเร็จลงได้ด้วยดีนะครับ แต่อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราทำเชื้อไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเพื่อนๆนี่ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูนะครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ แทนแทนนี่เลยครับ เห็นไหมเพื่อนเชื้อ นี่แค่หนึ่งสัปดาห์นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือพร้อมที่จะเอาไปราดรดที่โคนกอไผ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปราดรดเลยนะครับ แล้วเราก็ต้องมาทำการเตรียมน้ำนะครับ ประมาณสองถังนี่เป็นน้ำสะอาดนะครับ เป็นน้ำใต้ดินนะไม่ใช่น้ำบาดาลนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการผสมเชื้อก่อนที่เราจะเอาไปราดรดที่กอไผ่นะครับ เราก็จะเตรียมน้ำนะครับนี่ครับ คือเราต้องใช้สองถังนะ เพราะว่าเราจะราดรดหกกอนะครับ จะใช้ถังละสามกอนะครับเพื่อนๆ เราก็จะต้องเอาเชื้อเห็ดเนี่ยครับผสมลงไปลงไปในน้ำเลยนะครับ ก็อย่างที่ทำให้เพื่อนดูหลายคลิปนะครับกลิ่นก็จะแรงนะครับเพื่อนๆกลิ่นก็จะแรงนิดนึงนะครับ ก็ผสมให้พอดีนะครับนี่เผื่อไว้พอดีเป๊ะเลย หลังจากนั้นเราก็จะคนนะครับ คนนิดนึงนะครับ คนให้เข้ากันนะเพื่อน ไม่ต้องคนเยอะก็ได้นะครับ หลังจากคนเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเอาไปราดรดที่โคนกอไผ่นะครับผม ในการราดรดที่กอไผ่นะครับ เราจะใช้ถังหนึ่งนี้เราจะราดสามกอนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องกะให้พอดีกันนะครับผม หลังจากที่เราทำเชื้อเห็ดผึ้งขมิ้นนะครับ แล้วเราก็นำมาราดรดในกอไผ่ของเราครับ ก็คือกอไผ่ของเราทั้งหมดมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด กอนะครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เราก็ได้ราดครบไปแล้วนะครับ ทั้ง ยี่สิบเอ็ด กอนะครับ คราวนี้เราก็ทำได้อย่างเดียวครับ ก็คือรอนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ไม่แน่เขาอาจจะเกิดหน้าฝนปีนี้เลยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ เพื่อนๆต้องรอลุ้นกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ